กระดูกทับเส้นก็ปวดจาก
คอต้น
คอสมองเนี่ยลงไปหาเอวนี่ก้มตลอด หาเดินตรงเดินไม่ได้ เราไปฉีดยาหาว่าฉีด หาว่าฉีดยาอยู่ ที่ภูเขาฉีดสองเข็ม
เจ้าค่ะ
ก็ไปอยู่ได้แค่ ไม่ไม่ไม่ได้กี่วัน แต่ก็ไม่นานแล้วก็ปวดอีก
ได้ทานดีบูนไปแล้วเจ้าค่ะ อาการมันเป็นยังไงเจ้าคะ
ทุเลาลงเบาๆเพราะไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะไม่เหมือนก่อน
ตาฉันไปแค่สองซอง
แค่สองซอง
กี้เนี่ยโอ้ยลูกขึ้นนั่นค่ำพุ่นค่ำพี่ เดี๋ยวนี้ลุกขึ้นง่ายแล้ว เดี๋ยวนี้ย่างไปแล้วนั่นลุกขึ้นได้ <laughs> ย่างก็ได้ได้ลูก แต่กี้สิใส่ไม้ซักได้เห็นบ่แม่ออกมาแต่ปุ่น บ่แม่นว่าเว้าเอาเด้เบาอีหลีได้ลูกเอ้ย ลุกขึ้นได้อีกให้เอาอีกก็ได้อีกอยู่เดี๋ยวนี้ นี่ ยานี่เด้อ ที่บุญนี่เด้อ
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้นที่มันมีอาการปวด
ใช่
แล้วรักษายังไงคะตอนนั้น
ก็ไปฉีดยาแล้วก็กินยาหมอให้ตามสั่ง
อ๋อแล้วแล้วอ๋อก็คือไปฉีดยาอ๋อแล้วมันมันดีขึ้นไหมคะ
แล้วก็ ไม่ดีแล้วก็ลงพอหายตัวนี้แล้วก็มาลงที่เท้านะ
อ๋อก็คือหลังเนี่ยก็เริ่มเบาลงแต่ว่ามันเริ่มลงมาปวดที่ที่เท้า
ที่หัวเข่า
ตอนนี้คือปวดหนักที่หัวเข่า
ครับ ก็ได้ยาตัวนี้แล้วพอ ขึ้นเขาได้สบายเลย
พอได้ดีบูนนะคะทุกคนบอกว่าขึ้นเขาได้สบาย
นี่ก็เตรียมจะขึ้นเขาแล้วนะไปเรื่อยๆให้มันหายดีนะ ผมว่าถึงจะแพงขนาดผมว่าไม่แพงขอให้เป็นสุขภาพที่เราครับนี่แต่ก่อนยังตั้งอยู่แต่เดี๋ยวนี้สบายแล้วครับ
งอได้นะคะงองอได้เนาะแต่ก่อนนี้คือขานี่ต้องเหยียดตลอด
เหยียดตลอดเวลานั่งทานข้าวก็ต้อง
ไปหนึ่งกล่องนะคะทุกคนตอนนี้งองอได้งอขาพับขาพับหัวเข่าได้
ดีมากเข่าก็เบาเลยเนี่ย <laughs> ซ้ายจะจะเป็นมากหน่อยแต่ว่าไม่ปวดเลยเนี่ย
ที่มากินกล่องที่สอง กินกล่องที่สองนี่ดีขึ้นเลย
โอ้ดีดีขึ้นแบบใดค่ะ
ดีขึ้นแบบว่าปวดนี่เศร้าเลยแม่เศร้าแสบย่างย่างได้เลยขานี่คดคดจังสีก็เหยียดออกจังสีเหยียดก็เหยียดออกได้ไหม
ค่ะก่อนก่อนที่ที่คุณยายไปลมหลุมเนี่ยเนาะมันปวดว่าเขามันเหยียดมันเหยียดขา
โอ้ยเหยียดเหยียดกับอะไร เหยียดคดเข่ากับอะไรเหยียดออกไม่แต่นอนเหยียดจังสี นอนเหยียดจังสี
แล้วได้ไปซื้อยายังมากินบ่ค่ะตอนตอนที่ท่านยังก่อนที่ยังไม่ได้กินดีบุญ
ท่านได้ซื้อยายังมากินมานอนไหลเบิ่งโทรศัพท์นี่แหละก็เลยเห็นเพิ่นขายก็เลยสั่งมาสองกล่องเลย สั่งมากินสองกล่องมันก็ดีกล่องที่สองดีขึ้นแล้ว เหยียดเหยียดเหยียดจังสี่ก็ได้โคตรเขาจังสี่ก็โคตรก็ได้
แล้วมันดังบ่ค่ะมันดังบ่ตอน
มันมัน
มันกินกล่องที่สองไปแล้ว
แมนมันเศร้ามันเศร้ามันเศร้าดัง
เศร้าดัง
เศร้าดังกอบแก็บบัดที่นี่บัดที่นี่เหยียดออกไปจังสี่ก็เศร้าแสบไหม ย่างได้ยงยงเลยไหม
ตอนนี้ไปไปขึ้นเขาแล้วเป็นไงบ้างคะ เดินขึ้นสบายไหม
ก็ก็เดินได้ค่ะ
อ๋อไหนไหนคุณยายลองเดินให้เจี๊ยบดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะเดินให้ดูนะคะอ่ะงอเข่าหน่อยค่ะโอ้ยเดินได้
เดินได้งอได้
ตอนนั้น
เมื่อก่อนมันมันยกข้างหนึ่งแต่นี้อันนี้มันยกไม่ได้
อ๋อค่ะ
มันจะลากไป
อ๋อเดินเดินยังไงคะอ่ะเดี๋ยว
ก็เดินก็ลากไปอย่างนี้
โอ้เดินอย่างนี้เลยแหละคะตอนขึ้นเขา
ใช่ค่ะทรมานมาก
โอ้ย
อยากตัดทิ้งเลยบางที อยาก <laughs> เพื่อนก็เก็บมันไปไม่ได้
โอ้มันปวดมากอยาก
ปวดมาก
ได้รู้จักดีบูนนี้จากที่ไหนคะ
ก็ดูเฟซค่ะ
ตัดสินใจสั่งมาทานเลยทานไปกี่กล่องคะ
กล่องเดียวค่ะ
กล่องเดียวเนาะคุณเลยเลือกทานแบบผงชงดื่มนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ทานแล้วอาการดีขึ้นยังไงคะ
มันก็มีเบามันเบาขึ้น มันก็งอได้เดิน
เบาเข่า
เบา เมื่อก่อนมันจะตึงอยู่อย่างนี้เลย
โอ้ตึงตึงนี่คือมันบวมแล้วมันเดินเดินไม่ได้
งอไม่ได้ ใช่ค่ะ
อ๋อก็
ใครที่มีอาการปวดเข่าปวดเอวถึงเข่าเหมือนอย่างเงี้ยกินดีบูนค่ะ ดีมากค่ะ
ค่ะ แพงแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงเนาะ
สำหรับการปวดเข่าค่ะ ไม่แพง
ที่มีอาการปวดเข่าปวดหลังหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ หรือเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ